ใช่เหรอพี่โค
ผมอยากเจอครับ
อุ้ยชิบหาย
เอานี้เปล่ามาลีเจอในรายการไหนก็ได้ รายการก็มาดิครับป่ะ
โห
เอาป่ะ ไปเจอโอ้สวัสดีหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยคน หนึ่งหมื่นสองร้อยคนโอ้โหขอบคุณมากๆครับวันนี้คนเยอะมากเลยขอบคุณมากขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันครับ
กดที่ลีฟซีไอควายเผือก
พรุ่งนี้ตึกใบหยกนะครับไปเจอผมได้ที่ตึกใบหยกสามารถถ่ายรูปได้เรียกรถถังได้เลยครับ ถาม หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยคนโอ้โหสวัสดีครับนี่ครับก็เทรนเนอร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
โอ้โห
นี่บางยาวเวลาฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ชิบหายแล้ว
ครับฝากไปกดติดตามช่องบางยามวลหมาดด้วยครับผมตอนนี้หนึ่งแสน
อ่า
sub จะตามรถถังไปครับแฟนๆรถถังไปกดไลค์หน่อยครับกดติดตามหน่อยครับผมขอบคุณมาก
โอเค ฝากด้วยนะครับ
ชิ
ครับ
นะฝากกันเป็นกำลังใจด้วยครับติดต่องาน
บหายแล้วกูเย็ดแม่
present งานได้ครับ สวัสดีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยคนครับ เอมาเรียเดี๋ยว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 ให้เมียให้เมียเข้าเฟซก่อน ได้
ไอ้เหี้ยไม่เอาพี่
เดี๋ยวนะ ได้เข้าเฟซบังหน่อยดิ
ไม่เอา ไม่เอาคนหนูไม่เอา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้เมียโทรหาดิ ได้เข้าเฟซบังหน่อยดิ
เฮ้ยไม่เอา ไม่เอา
เร็วเร็วเร็ว นี่
พี่
ผมกินไม่
เมียเมีย
มาลี
อร่อยแล้ว
ผมครับเดี๋ยวผมให้เมียเข้าเฟซผมตัวหนึ่งหมื่น
ครับวันที่หกนี่วันเกิดผมช่วยอวยพรให้หน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีจ้าสาว
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแล้ว
พี่ไม่อ่านแชทผมเลยอ่ะ
ๆทำไมอ่ะคนดูเยอะจังเลย
เดี๋ยวตัวหายมาลีให้บังหน่อยดิ
อะไรของบังเนี่ย
เร็วเร็วเทเธอเร็วคนทัวร์ลง เปลี่ยนชื่อมันนะ จากมาลีเป็นไอ้สำลีอ่ะสำลีติดซับเลือดอ่ะ
โอ้ยเย้สำลีสิ
เปลี่ยนชื่อให้มันเดี๋ยวโทรหาเลย หมื่นสองสวัสดีครับ
ชิบหายไอ้เย็ดแม่กูโดน
ไอ้สัตว์ กดผิด หมื่นสอง กดแชร์ไปขอบคุณดอกกุหลาบทุกดวงเลย หมื่นสองสปอนเซอร์เข้าได้นะครับสปอนเซอร์ครับ
อุ้ย กูไม่กู
ช่วงนี้หาเงินให้เมียครับ
เอ้ยอยากอยากปิดว่ะ
เข้าได้ครับหมื่นสามมาดิ แชร์ไปเดี๋ยวถวายมาลี
มึงโคตรของโคตรของโคตรซวย
ไอสัตว์มาลีเนี่ย มันต้องเจอ ขอบคุณคุณเดฟอ่ะดอเอฟอร์เดฟโอ้ขอบคุณครับโอ้ดอกกุหลาบรัวๆเลยคุณเดฟขอบคุณมากครับ
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
กี่ร้อยแล้วเนี่ยคุณเดฟส่งให้เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบโอ้โหหัวใจโอเคครับ มาไอมาลีอามดิ
เห็นว่าไง
มาลีอ่ะไม่รู้มันชื่ออะไร
ชื่อชื่อภาษาอังกฤษหรือไทย
ไทย
มารีอย่างเดียวเหรอ
นั่นนะเออมาดิ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลองโทรดูนะ มันเคย add เฟซมาอยู่ ไหนวะได้ยินมาเธอ มันว่างเปล่าวะ
ครับครับพี่
ไอ้สำลี
ครับพี่ครับ
ไอ้สัตว์เปิดกล้องนี้
ได้ครับพี่ได้ครับพี่
เฮ้ย เดี๋ยวลองเด็กๆ
ครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
มึงพร้อมไปไหนอ่ะมึงร่างกายพร้อมยังไอ้สัตว์
ขอผมขอซ้อมเดือนหนึ่งได้ไหมครับพอดี
ไม่ต้องมาเรียกผมไม่ต้องมาเรียกผมไม่ต้องมาพูดดี
กูขอเวลาเดือนหนึ่งได้ไหมแค่นั้นเลย
อ่ะได้มึงเอาสถานที่ไหน
อ่ามึงอยู่ไหนดีกว่าเดี๋ยวกูไปเอง
ปิดเฟซหนีห้าร้อยห้าสิบห้า
มึงมากับเพื่อนมึงอ่ะไอ้อะไรนะไอ้แจ็คแมปโลอ่ะอะไรอ่ะ ไอ้นั่นมึงมาเลย
ฟังนะกูขอเวลาแค่เดือนเดียวขอขอชกรายการ
เนี่ยเนี่ยคนดูคนคนดูคนดู TikTok กูหมื่นเจ็ดเนี่ยไอ้สัตว์
ขอห้าล้านขึ้นนะชกครั้งเนี้ยห้านาทียกเดียว
ได้มึงมึง กูแบบกูเห็นคลิปกล่องแล้วมึงโดนหมัดขวาทีเดียวมึงโอ้ยร้องไห้ขี้มุกโป่งไอ้สัตว์
เฮ้ย
เออ
พี่พี่คันหลังว่ะ
ไอ้สัตว์กันหลังนี่กูคันหน้าอกอะไรกัดกูเนี่ย ไอ้กัด
กูอยากมีกูอยากลงสีใหม่สีแดงอ่ะ
อ่า เดี๋ยววันนี้กูให้ มาลีเดี๋ยวนี้กูออกให้เนี่ยมึงเอาป่ะไอ้สัตว์
เอางี้ขอเวลาหนึ่งเดือนเดี๋ยวกูจัดให้เลยห้าล้านถ้าไม่น็อก
กูเจ็บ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 มือเนี่ยกูเจ็บมือกูต่อยกูต่อยได้อยู่แล้ว
ขอไม่อย่างนี้นะขอไม่ต่อยอย่างนี้นะ ไม่เอานะ
ครบเครื่องนะกูขอครบเครื่องนะศอกเสิร์ฟเนี่ยได้หมดนะ
มันไม่มีรอยแตกเลย
นี่นี่ เอฟ ซี ตั้งตั้งชื่อมึงใหม่แล้วเนี่ยมึงชื่อมาลีเนี่ยเขาตั้งให้ล่าสุดเนี่ยสามลีติดตับเลือดเนี่ย
อืม โอ้โห เอางี้ผมขอเวลาเดือนหนึ่ง
อ่ะได้เดือนหนึ่งนะ
รายการไหนได้หมด
อ่ะได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรายการไหนรายการก็มาดิครับหรืออะไรเงี้ยมึงมึงพร้อมป่ะถ้าเขามาดิครับเขาจัดเนี่ย
เดี๋ยวขอถามเดี๋ยวขอถามแม่ก่อนแล้วกันทำประกันยัง
ไอ้เหี้ยมึงจะไปถามมึงกลัวไปที่ไหนเหี้ยเหี้ยเหี้ยไป
เอางี้ มา
ไม่ต้องถามแม่มึงสั่งเสียแม่มึงก็พอ โอ้โหเหี้ยเอาเอามาดิ เอาได้ อ่าโอเคโอ้โหทรง ทรงเว้ยทรงนกกระเรียงเนี่ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยปลาดุกไอ้เหี้ยมึงเลยเหี้ยปลาช่อนเนี่ยสัส ไว้เวลามึงหนึ่งเดือน
ได้ครับ
ไว้เวลามึงหนึ่งเดือนนะ
ได้ครับผม
บอกรักคนชื่อแหนมหน่อยครับ
ที่ไหนที่ไหนมึงสั่งเสียแม่มึงยัง
ไปถึงที่
อ่ะมาถึงที่นะแต่มึงไปสั่งเสียครอบครัวมึงให้เสร็จ บอกเดียว
ถ้าไม่น็อกถ้าไม่น็อกภายในห้านาทีผมเอาไปเลยนะ
ไม่เอาน็อกอยู่แล้วกติกากูไม่เอาน็อกก็คือใครมีลมหายใจยืนอยู่ชนะ
ไม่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 เอาหรอกไม่เอาหรอกไม่เอาครับห้านาที ถ้ายืนได้ถ้าผมยืนได้ผมได้
อ่ะแล้วถ้ามึงยืนไม่ได้อะ
มาลีโนหนึ่งเมืองย่าเจอได้ทุกคน
โอเค
ได้โอเค ไอ้สัตว์โอเคนะ
โอเค
ไอ้เอฟซีเป็นพยานสองหมื่นสามเป็นพยาน ไอ้เหี้ยถ้าไอ้เหี้ย แม่งไม่มาจริงนะหนึ่งเดือนนะไม่ไม่พร้อมนะถ้าจะอ้างว่าป่วยป่วยอะ
อ่ะพร้อมพร้อมครับพร้อม
เรียกนายหมาได้เลยเรียกหมานะ
โอเคได้
นะ
เจอรายการชุดแฮปปี้เวทเลย
ตัดนี้ยโมโหว่ะไอ้เหี้ย ตัดมามาได้ เดี๋ยวมึงเจอกูหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะ
เฮ้ยมึงดูแขนพี่ด้วยดิ ขนลุก
ไหนมึงมึงมาเรียกยายแหม่มมึงมาดิ
คันหลังว่ะไอ้บู
ไอ้เหี้ยโจจะเนี่ยกูจะกูจะเตะเป็นช้างน้อยเลยอ่ะ มึงเคยกินไหมยำยำช้างน้อยอ่ะ
มามาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งมามาหนึ่งหนึ่ง
หาคนเกาอยู่ครับช่วงนี้ไม่มี
ไม่ได้เดี๋ยวกูจะเกาแล้วกูจะเอาน้ำแข็งกันโรยแบบ เอ้ยเสียวไหมครับพี่มาลีขาเลยอ่ะ เอาแบบนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวกูจะทำให้อย่างดีเลย
ฟันฟันซีกนี้มันมันเกินมา เอาออกนะเอาฝากเอาออกด้วยนะ
อ่า โอเคอ่ะหนึ่งเดือนเจอกันเอาแค่นี้แหละไม่พูดเยอะ เจ็บคอไอ้เหี้ย
โอเคครับ รอนะ
เออเออรอสั่งเสียยายแหม่มมึงด้วยนะ
ได้ครับ
เออบอกยายแหม่มมึงนะว่าอยู่คนเดียวให้ได้นะ
ครับอยากเจอจังเลย
เออแม่งสดไปเหี้ย
บอกรักคนชื่อแหนมหน่อยครับ
สดกว่าสีกับผมนั่นแหละครับผม
เออเดี๋ยวเจอกันไอ้ไอ้สำลีสำเลือดเดี๋ยวเดี๋ยวก็
ไอ้เหี้ยกูสวยกูสวย โคตรสวยโอ้ไอ้เหี้ย แล้วต่อหน้าคนดูด้วย กูกลัว
สองหมื่นสี่พันคน หนึ่งเดือนมันขอเวลาทำ มันขอเวลาทำร่างกาย หนึ่งเดือนทุกคน นะ
กูจะได้ไปต่อยแล้วเว้ย
เดี๋ยวจะชกวันไหนใครอยากเป็นสปอนเซอร์ครับ ผมกับมารีชกกันใครอยากเป็นโปรโมเตอร์สปอนเซอร์
โอ้เอากูไปตาย
ทักแชท
โอ้โหไอ้เหี้ย
ทักอ่าลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ ทักเฟซผมมาได้เลยเบอร์โทรมีทุกอย่างมีครับลิงก์หน้าโปรไฟล์ใครอยากเป็นโปรโมเตอร์ผม
โอ้โหพระเจ้า เหี้ยแม่กูพูดอะไรลงไปวะ
จะตบให้แบบเป็นยำยำช้างน้อยอ่ะ
ไอ้เหี้ย แต่กูไม่กลัวหรอก
อ่ะภาพรวมตอนนี้ครับยังคงตายยังเสมออยู่นะสามต่อสี่นิดเดียวครับโอ้โห
ได้หมดทุกเวทอยู่แล้ว
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย smd กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.